มอบหนังสือเพื่อเสริมพัฒนาการเด็กเข้าห้องสมุดโรงเรียนทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนและสำนักพิมพ์ประพันธ์สารได้จัดโครงการมอบหนังสือเข้าห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนหนังสือ โดยเลือกมอบให้กับโรงเรียนทั่วประเทศจำนวน สี่ร้อย โรงเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้ชื่อ ปลูกทักษะเรียนรู้ด้วยตัวฉันและโลกใบนี้ โครงการมอบหนังสือห้องสมุดครั้งที่ สิบหก ผนวกชุดหนังสือปฐมวัย พร้อมหนังสืออ่านนอกเวลา ประกอบด้วยรูปแบบของหนังสือที่มุ่งเน้นพัฒนาการตัวเด็กเป็นสำคัญ โดยเฉพาะในสื่อปฐมวัย จึงมีการใช้ภาษาที่กระชับเข้าใจง่าย เพื่อการบูรณาการทักษะและประสบการณ์ที่สำคัญเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้ ได้รู้จักการสังเกตสำรวจสร้างสรรค์ จนเกิดการเรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
วันนี้นะครับทางธนาคารกรุงเทพร่วมกับประพันธสารนะครับ ก็ได้มีโครงการมอบหนังสือแก่โรงเรียนขาดแคลน สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศไทย มอบหนังสือประมาณแสนกว่าเล่มในโครงการที่เรียกว่า ปลูกทักษะเรียนรู้ด้วยตัวฉันและโลกใบนี้ แล้วก็เป็นหนังสือที่หลากหลาย รวมถึงหนังสือปฐมวัย หนังสือการเรียนรู้ โดยที่เราทำมาเป็นวันปีที่ สิบหก แล้วครับ ก็มีมูลค่าประมาณสัก แปด ล้านบาท ซึ่งเราก็ได้ส่งมอบให้กับทางสพฐ เพื่อให้นำไปสู่โรงเรียนที่ขาดแคลนต่างๆ
เดี๋ยวสิบหก ปีแล้วนะคะที่เราได้ร่วมมือกัน
ใช่ใช่
แล้วก็เราได้รับความกรุณาจากทางธนาคารกรุงเทพประเทศไทยนะคะ แล้วก็ของสำนักพิมพ์ประพันธ์สารเนี่ยนะคะ นี้หนังสือที่เราได้ไปนี้นะก็จะส่งตรงไปถึงไปถึงโรงเรียนเลยนะคะ ทีนี้การที่โรงเรียนเนี่ยเด็กเขาได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือดีๆนะน่าอ่านมากถ้าเกิดว่าจะจะไปดูแล้วเนี่ยในนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีสัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะและแต่ละปีเนี่ยทางสำนักพิมพ์เขาก็ได้เอาธีมเรื่องเนี่ยที่มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันอะไรเนี่ยสอดแทรกเข้ามา
ดิฉัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเอ่อพอโรงเรียนเราได้รับไปแล้วเนี่ยนะคะทางโรงเรียนเนี่ยก็นำไป เอ่อให้เด็กได้อ่านที่อยู่ในทั้งในส่วนของห้องสมุดนะคะนอกจากห้องสมุดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสื่อตัวหนึ่งที่ให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือเหล่านี้ค่ะ
สีสันสวยงาม <laughs> ก็อยากชวนทุกคนมาร่วมกันครับ ผมคิดว่าแบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์เล็กๆหนึ่งฟันเฟืองของเศรษฐกิจ แม้ว่าเราจะเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดใน ภาค banking ทั้งหมดนะครับ แต่เราก็ยังเป็นแบงก์เล็กๆ เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจทั้งหมด เราอยากชวนผู้ที่ร่วมสนใจมาร่วมกัน แล้วก็จับมือกับทางสพฐ ความจริงเราทำได้แค่ สี่ร้อย โรงเรียนนะครับ แต่สพฐมีเป็นโรงเรียนทั้งหมด สี่หมื่น สามหมื่น กับ สี่หมื่น โรงเรียน
เกือบ สามหมื่น ค่ะ สองหมื่นเก้าพันกว่าโรง
เกือบสามหมื่น
เฉพาะสพทนะคะ
สามหมื่นโรงเรียนใช่ แล้วก็มีโรงเรียนที่ต้องการหนังสืออย่างนี้อีกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วผมคิดว่าอย่างที่บอกไม่มีอะไรดีที่สุดเท่ากับการลงทุนในการเรียนรู้ของน้องๆ ตั้งแต่ปฐมวัยจนกระทั่ง ประถมมัธยมครับ
แล้วก็ทางสปทเองนะคะ ในนามของท่านเลขาธิการกพฐเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วก็ทางสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กของเราที่อยู่ห่างไกล อาจจะไม่ไม่ได้มีหนังสือดีๆ เท่าเทียมกับโรงเรียนใหญ่ๆเขานะคะ แต่หนังสือที่เราได้รับนี้นั้นก็คิดว่าคุณครูจะนำไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ ที่สามารถที่จะปลูกฝังให้กับผู้เรียนของเราได้นะคะ แล้วก็ความคาดหวังของเราก็คือจะได้รับความร่วมมือนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากทางทาง ธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะคะ ต่อเนื่องไป แล้วก็คงได้ร่วมมือกันในมิติอื่นๆอีกนะคะค่ะ
ครับ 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 ขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ